ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำทุกภาคส่วนร่วมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการคอร์รัปชันทุกรูปแบบเนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรีนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานราชการภาครัฐและภาคเอกชนร่วมประกาศเจตนารมณ์เนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงพลังและประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านการทุจริตและไม่ยอมรับการทุจริตทุกรูปแบบ ภายใต้แนวคิดไทยไม่ทนต่อการทุจริตปลุกจิตสำนึกด้านคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นในสังคมไทยและยกระดับค่าดัชนีชี้วัดภาพลักษณ์ตามยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่สาม สำหรับกิจกรรมชมการกล่าวเปิดงานและประกาศเจตนารมณ์เนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ภายใต้แนวคิดคนไทยไม่ทนต่อการทุจริตของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีการแถลงผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐและสถานการณ์ทุจริตโดยพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานกรรมการปปช.และการบรรยายความสำคัญในการแก้ไขทุจริตเป็นการวาระเร่งด่วนซึ่งได้ปรับการจัดกิจกรรมดังกล่าวให้เหมาะสมกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในรูปแบบผสมผสานคือการจัดงานในรูปแบบปกติและในรูปแบบออนไลน์ซึ่งดำเนินการโดยให้ความร่วมมือของสำนักงานปปช.สำนักงานปปท.องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV.online บริหารงานโดยดอกเตอร์อเนกพันธุรัตน์นพรัตน์ทองแก้วถ่ายภาพไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน